สำหรับคนที่เกิดวันพุธ
การงานคุณอาจจะต้องมีงานที่ต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่น ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย แต่ถึงแม้ตัวคุณจะได้รับหน้าที่หลัก มีภาระรับผิดชอบที่หนักและเหนื่อย แต่ตัวคุณเองก็ยินดีและพร้อมที่จะทำงานเหล่านั้น เพียงแต่ว่าคุณต้องแบ่งงานให้คนรอบข้างของคุณได้ทำงานบ้าง ซึ่งจะทำให้พวกเขาเก่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือบริวารของคุณ พวกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่แล้วสำหรับคนที่ทำงานลักษณะเป็นธุรกิจของครอบครัว เช่นงานกงสี ถือว่าไปได้ดีมากๆเลยค่ะ
การเงินค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ ได้เงินทอง ถ้าทำธุรกิจการค้า เงินทองจะไหลมาเทมาเลยค่ะ หรืออาจจะได้ของมีค่า หรืออาจจะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามา ที่มีคนหยิบยื่นให้ หากการเงินที่ผ่านมาของคุณ ลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่ค่อยดี หลังจากนี้ล่ะค่ะ จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น คล่องตัวกว่าเดิมขึ้นค่ะ
ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีใครบางคนเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่ดูแล้วว่าเขาคนนี้จะมีอายุที่ค่อนข้างห่างจากเราพอสมควรค่ะ แต่ดูเขาก็ค่อนข้างโอเคนะคะ มีการช่วยเหลือการ support เราเป็นอย่างดีค่ะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีปัญหาขัดใจกันบ้าง ทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ตามภาษาพ่อแง่แม่งอน ให้ใจเย็นๆนะคะ ค่อยพูดค่อยจา พยายามพูดจาให้หวานหูนิดนึงนะคะ ทำดีใส่กันบ้าง แล้วชีวิตคู่ก็จะดีขึ้นมีความสุขขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ระวังในเรื่องของการทำงานดึก การพักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนไม่เป็นเวลา แล้วก็ระวังในเรื่องของอาการของภูมิแพ้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ค่อนข้างที่จะมีความทุกข์ความเครียดมาก เขาบอกว่าช่วงนี้ให้ดูแลความรู้สึกและอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะดูแล้วว่ามันจะมีในส่วนของบางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้าตามมาได้ค่ะ โชคลาภไม่มีวี่แววให้เห็นเลยค่ะ มีแต่ความเจ็บตัว ผิดหวัง มีแต่ความเจ็บปวด แต่ถ้าใครเป็นคนชอบความเจ็บปวด ชอบผิดหวังซ้ำๆ ก็เชิญได้ค่ะ ตัวเลขของคุณคือเลข ห้า และเลข เจ็ด และตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับความรักความผิดหวังของคุณค่ะ